สวัสดีค่ะ ดาวนะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์โครงการบ้านฟ้ากรีนพาร์คธามลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ วันนี้นะคะดาวจะมาพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับทาวน์โฮมสองที่จอดนะคะ หน้ากว้าง ห้าจุดห้า นะคะ ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ในย่านลำลูกกาเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งนี่นะคะคือทาวน์โฮมแบบบ้าน autumn นะคะ ให้ฟังก์ชันจุกๆเลยค่ะ เป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ และจอดรถได้ถึง สอง คันนะคะ ซึ่งทาวน์โฮมของเรานะคะสามารถจอดรถกระบะนะคะ ได้อย่างสบายๆเลยนะคะ และยังสามารถจอดรถเก๋งได้อีกหนึ่งคันนะคะ ค่ะและนี่นะคะดาวก็เข้ามาอยู่ในบ้านตัวอย่างแล้วนะคะ ซึ่งโซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนของห้องรับแขก คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจะเห็นเลยว่าทางโครงการนะคะจะให้กระจกนะคะ ให้บานบานกระจกเนี่ยใหญ่ๆ บานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะทำให้เวลาที่เรามองออกไปด้านนอกเนี่ยจะทำให้ไม่อึดอัดนะคะ เป็นความรู้สึกที่แบบว่าโปร่งโล่งมากๆเลย แล้วในส่วนของฝ้าเพดานนะคะ ตรงนี้เราให้ความสูงถึงประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรเลยนะคะค่ะ และตรงนี้นะคะเราเนี่ยออกแบบนะคะ ระยะห่างระหว่างทีวีกับโซฟานะคะ เวลาที่คุณผู้ชมนะคะ นั่งเล่นกับครอบครัวหรือใช้เวลาส่วนกลางร่วมกันนะคะ จะเป็นระยะที่พอดีมากๆเลยนะคะ และเดี๋ยวดาวจะพามาดูในส่วนของห้องครัวนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารนะคะ จะเห็นว่าจัดขนาดสี่ที่นั่งนะคะกำลังสวยเลยค่ะ และนี่นะคะห้องน้ำนะคะ เราเนี่ยจัดไว้นะคะ แอบไว้อยู่ด้านหลังนะคะ เพื่อความเป็น private นะคะ และในส่วนของแผนที่ครัวตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราต่อเติมให้ดูเป็นไอเดียนะคะ สามารถทำครัว built-in นะคะ ไว้ด้านในก็ได้ แต่ทางโครงการนะคะจะมีการเดินท่อไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะกว้างประมาณ สอง เมตรนะคะ เราต่อเติมให้ดูเป็นไอเดียสำหรับวันสบายๆนะคะ ชิลๆก็สามารถนะคะ ซักผ้านะคะ แล้วก็นั่งเล่นนะคะ พักผ่อนอ่านหนังสือตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ และความพิเศษอย่างหนึ่งของโครงการเรานะคะ ก็คือบันไดค่ะ ตัวนี้โครงสร้างจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานค่ะ เวลาเดินนะคะ จะไม่มีเสียงดังเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะดาวก็อยู่บนชั้นสองแล้วนะคะ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอนด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยเราสามารถออกแบบให้ตอบโจทย์ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยนะคะ ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของการไลฟ์สดขายของก็สามารถทำเป็นห้องไลฟ์สดก็ได้ หรือสายทำงานนะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องสำหรับ work from home ก็ได้เช่นกันค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนอนแรกเลยนะคะ ที่เราเนี่ยออกแบบให้ดูเป็นห้องสำหรับ work from home นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถทำตามและออกแบบได้อย่างนี้เลยนะคะ แบบบ้านตัวอย่างนี้เลย และในส่วนของห้องนอนที่สามนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าขนาดกำลังดีเลยนะคะ สามารถวางเตียงเดี่ยวนะคะ ได้อย่างสบายๆ แถมยังมีตู้ built-in นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้ยังมีพื้นที่ที่สามารถเดินได้รอบเตียงอีกค่ะ ในส่วนของห้องน้ำด้านบนนะคะ เรียกได้ว่ามีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ และยังมีการแยกสัดส่วนโซนแห้งเปียกให้แล้วค่ะ และเดี๋ยวดาวนะคะจะพาทุกๆท่านนะคะ ไปดูห้องนอนห้อง master ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นห้องในฝันของสาวๆหลายๆคนแน่นอนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะดาวก็อยู่ในห้อง Master Bedroom แล้วนะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะจะเห็นได้ว่าให้อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่แพ้บ้านเดี่ยวเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นโซนสำหรับวางเตียง จะเห็นได้ว่าวางเตียงเนี่ยสำหรับ หก ฟุตได้อย่างสบายๆเลยนะคะ และยังมีช่องแสงถึงสองช่องด้วยกันนะคะ ทำให้ในห้องเนี่ยรู้สึก สว่างนะคะ และโปร่งมากๆเลยนะคะ และในส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนที่ดาวภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่สาวๆเนี่ยเขาชอบกันนะคะ เพราะว่ามีขนาดที่กว้างมากๆ สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้แบบนี้เลยนะคะ และยังทำโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเป็นกระจกเต็มบานได้แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะแสงจากธรรมชาตินะคะ เข้ามาเนี่ยทำให้เวลาที่เราแต่งหน้านะคะ สีเนี่ยจะไม่ผิดเฉดเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะ กับทาวน์โฮมฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ในราคาไม่ถึง สอง ล้านบาทค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ดาวจัดราคาพิเศษมาให้เลยเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าสาม ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ในราคานี้นะคะ ทุกท่านนะคะจะได้รับของแถมโปรโมชั่นจุกๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำแท้งน้ำนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะ และที่สำคัญให้แอร์ถึง สาม เครื่องด้วยกันเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะแถมให้คือเป็นห้อง master แค่เครื่องเดียวเท่านั้น แต่ สำหรับคลิปนี้ให้พิเศษไปเลยค่ะถึง สาม เครื่องด้วยกัน ในส่วนของการเดินทางนะคะ โครงการของเราสามารถเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทางนะคะ ก็คือจะเป็นฝั่งลำลูกกานะคะ และธัญบุรีเนาะ และยังอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์นะคะ นอกจากนี้เรื่องอาหารการกินนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดมากๆเลยคุณผู้ชม เพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง กิโลนะคะ ก็คือถึงตลาดเลยเนาะ และนอกจากนั้นนะคะ เรื่องของสถานพยาบาล โรงเรียนนะคะ สถานศึกษาใกล้มากๆเลยค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ทางโครงการของเราเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ฟิตเนส ลู่วิ่งนะคะ สวนส่วนกลางขนาดใหญ่นะคะ คุณผู้ชมจะจ่ายเพียงแค่ในราคาทาวน์โฮม แต่ได้บรรยากาศเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ คุณผู้ชมสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการมีเจ้าหน้าที่คอย standby รอตอบอยู่แล้ว หรืออาจจะโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าโครงการเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ดาวต้องขอตัวลาไปก่อน แต่สำหรับคลิปหน้านะคะ ดาวจะพาไปดูแบบบ้านไหน มีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไร ฝากกดติดตามเพจบ้านฟ้ากรีนพาร์ค ธามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ